แบบฝึกหัดภาษาไทยป.3 หน้าที่ 21 แบบฝึกหัดที่ 8 นะคะ เลือกกลุ่มคำที่คล้องจองกับคำที่กำหนด แล้วเติมลงในช่องว่าง ขีดเส้นใต้คำที่อยู่ในแม่กงนะคะ เรามาฝึกอ่านคำที่โจทย์กำหนดให้ในกรอบนะคะคำแรก ไสส่ง ว่องไว ขากาง พักพิง ทำเพลง ตรึงใจ พงไพร กางเกง ทุ่งนา เฟื่องฟ้า แบ่งปัน เลือกกลุ่มคำที่คล้องจองกับคำที่กำหนดให้นะคะ เติมลงในช่องว่าง คำที่คล้องจองกันนะคะ ในข้อ 1 ปูนา นา ประกอบด้วยสระอา เราจะต้องหาคำพยางค์แรกนะคะคำที่มีพยางค์แรกเป็นสระอา ในคำที่กำหนดมาตรงนี้นะคะ ปูนา ก็จะคู่กับขากางนะคะ ข้อ 2 ผักบุ้ง คำท้ายของผักบุ้งนะคะ ก็จะมีสระอุ แล้วก็สะกดด้วยงองูนะคะเราก็จะมาดูว่าคำใดที่ขึ้นต้นด้วยพยางค์ที่สะกดด้วยสระอุ แล้ว มีงองูเป็นตัวสะกดนะคะ ก็จะมีคำว่า ทุ่งนา เราก็นำคำว่าทุ่งนามาใส่นะคะ ต่อไปในข้อที่ 3 ถูกต้อง คำว่าถูกต้องนะคะ พยางค์ท้ายคือคำว่าต้อง ต้องก็มีสระอ แล้วก็ตัวสะกดคือ งองู เราก็ไปพิจารณา ในกรอบที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ว่าพยางค์แรกของคำใดที่มีสระอ แล้วมีการสะกดด้วยงองูนะคะ เราก็จะเจอคำว่าว่องไวนะคะ เราก็นำคำว่าว่องไว มาใส่ นะคะ คู่กับถูกต้องนะคะ ส่วนข้ออื่นๆนะคะ ตั้งแต่ข้อ 4 จนถึงข้อ 10 นักเรียนลองพิจารณาแล้วนำคำมาเติมให้ถูกต้องนะคะ และสิ่งที่โจทย์กำหนดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ให้นักเรียนนะคะ ขีดคำที่มีอยู่ใน แม่กงด้วยนะคะ แม่กงก็คือสะกดด้วยงองูนะคะ มีคำใดบ้างคะที่สะกดด้วยงองู ก็ยกตัวอย่างเช่น ว่องไวนะคะ เห็นไหมคะ ว่องสะกดด้วยงองูนะคะ อีกคำหนึ่งค่ะ ขากาง คำว่าขากางกออา งอกลางนะคะคำว่ากลางก็สะกดด้วยงองู แล้วก็มีคำว่าพักพิงนะคะนี่คำว่าพิงนะคะพออีงอพิงก็สะกดด้วยงองูนะคะ แล้วก็มีทำเพลงนะคะ เพลงก็สะกดด้วยงองู ส่วนคำอื่นๆนะคะ มีอีกหรือเปล่านักเรียนลองพิจารณา แล้วก็ขีดเส้นใต้นะคะคำที่อยู่ในแม่กงนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ